เติมน้ำมันเก้าร้อยบาทได้ แล้วเข้าไปข้างในกันจ้า ว้าวคือสวยมาก ทุกคนดูร้านดิ เดี๋ยวเราไปสั่งกันละกัน มีจุ่มด้วย
มีครับ ฝั่งนี้ไหม
นั่นมันคือสตรอเบอรี่มัทฉะ
เออ เดี๋ยวจะเอามาฉะเฉยๆ อ่ะเอา
เออ แต่เราดูก่อน
มีวิปครีมหน่อยมันแพงดี
มัทฉะลาเต้ เออ เอาสตรอเบอรี่มัทฉะนั้นก็ได้ น่ากินดิ มีแก้วด้วยทุกคน วันนี้เราก็มีแซนด์วิช มีครัวซอง สิบบาท แล้วก็แจกแก้วฟรีเมื่อซื้อเมนูในร้านครบ สามร้อยบาท กัปตัน ก็มีตอนนี้ด้วยนะคะ
เหรียญ
ไปจ้า นี่คือไอศครีม นี่ ก็มีแบบรสชาติช็อกชิพ คลายเบบี้ อันนี้ตัวนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหม น่ารักอ่ะ แต่เรามีคลายเบบี้แล้ว ออกมา ชาวสวน สองพันสอง แล้วเราก็ได้สิทธิ์คีบตุ๊กตาด้วยนะคะ เราจะได้ปะ เราไปดูภายในร้านกันดีกว่า โอ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักมากๆ เป็นคาเฟ่ที่แบบน่ารักสุดๆ เดี๋ยวหามุมก่อนว่าเราจะนั่ง อะไรนะ เราคีบได้เลยปะ อุ้ย กระบอกน้ำน้องแกะ ใช่ปะ
จะคิดตุ๊กตาใช่ไหม
กระบอกน้ำน้องแกะ กระติกน้ำ นี่คือเหรียญของเรา โอเค ไป ไปเลยด้า จะเอาตัวไหน
มาห้องมันตัวไหนมันก็คีบได้มาเลย
เดี๋ยวเราลุ้น มันขามันอ่อนมากเลย เราได้มากี่เหรียญนะ สี่เหรียญใช่ปะ เติมน้ำมันครบ เก้าร้อย บาท ซื้อน้ำฟรีหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็ได้หยอดเหรียญตู้คีบ เออ เหมือนมันยากจริง แล้วก็ได้แลกน้ำแลกขนมอีก มันเหรียญมันไม่มีใครหยอดเลย
เขานี่แล้ว
ตัวใหญ่เหรอ มันไม่ไปหรอก เราคีบไม่เป็นอ่ะ เราต้องไปดูเทคนิคการคีบมาเว้ย ว่าเขาคีบกันยังไง
เรามันไม่เป็นไร
เอารีบลงเถอะพี่ สองหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรให้มันลงเอง เราจะไม่เวลาแล้วให้มันลงเองไง
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยเหรอ ไม่มีวี่แววว่าน้องจะอยากมาอยู่กับเราเลย
เอาไอ้เต็ปนี่ได้ไหม
เอาดิ เออ แต่คิดว่าไอ้ตัวเล็กน่าจะคีบยากเว้ย เอ้า ตู้พัง <laughs> ระวังตู้พังนะจ๊ะพี่จ๋า ขอให้ได้ทุกอุ้ย จบละปะ นี่เราชอบมุมนี้ มุมนี้น่ารัก อยากถ่ายอยู่ เราไปถ่ายรูปไหม คือสวยมาก ข้างหลัง ปะ มีซานตาคลอสด้วย อันนี้อยู่ในปั๊มบางจากนะจ๊ะ เทียนทะเลซอยเจ็ด อยากให้ดู จ๊ะเอ๋ นี่เลยจ้า น่ารักมากอ่ะ ธีมคริสต์มาสมาถ่ายรูปกับน้องได้นะ เราจะบอกว่าเขาเป็นเป่าลมนะทุกคนนี่ น่ารักอ่ะ น่ารักสุด ตัวนี้ก็เป็นเป่าลมนะ เมื่อกี้เราจะ นี่ คือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ ข้างนอก ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ มุมนี้ก็สวย ฮันนี่ค่ะ เรานั่งไหนดี เราจะนั่งไหนดี นั่งตรงนี้เหรอ หรือนั่งโต๊ะไม้นี่ ตรงนี้ก็ได้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> เราต้องสลับกัน ถ่ายยาก มี นี่นี่นี่ต้องมาแบบนี้เว้ย อืมเรามาชิมกันนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ ก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่มัทฉะนะคะ มาชิม กันเลย และอันดับแรกวิปครีม อืม อร่อยมาก วิปครีมอร่อยอ่ะ อืม อร่อย คือแบบไม่ได้เปรี้ยวมาก อร่อยมาก ต่อไป อันนี้จะเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ เอ้ย สตรอเบอรี่มัทฉะ แต่เราว่าวิปครีม ตัดกับสตรอเบอรี่อร่อยกว่า อันนี้เราจะ เราต้องคนก่อน เพราะว่ามัทฉะ เอ้ย สตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง แล้วก็เอามัทฉะอยู่ข้างบน อืม อร่อยมาก สองแก้วนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มา มาชิมกันได้ แต่อันเนี้ยเราว่าอร่อยมาก เราแลกกันได้ปะ <laughs> สตรอเบอรี่สมูทตี้มันอร่อยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย แต่ถ้าเทียบสองอันแล้วก็คือ สตรอเบอรี่สมูทตี้อร่อยกว่า เราอยากได้ทิชชู่ นี่ไง แก้ว อ่ะ เราให้ กินได้เลยจ้า เราขอเอาออกแล้วกันนะ จะได้เห็นสตรอเบอรี่ชัดๆ ดูดิ เราจะต้องคน บรรยากาศก็ดีเนาะ เงียบดี น่ามานั่ง พูดได้เลย
เดี๋ยวหน้าไว้ไปกินก๋วยเตี๋ยวตัว
อ๋อ เราน่าจะอิ่มว่ะ
ไปไงกับไปเนาะ เดี๋ยวพาเหลือไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย ล็อกโฟกัสเลยนะ
อืม ฟ้าลอง ถ่ายรูปให้เราหน่อยเดี๋ยว
ต้องเข้าไอ้แอปเหลืองมันอ่ะ
ไม่ ได้ปะ ขอดูหน่อย ผมติดเสื้ออะ เช็ครูปก่อน <laughs> โอเควันนะ แต่เราอยากไปถ่ายรูปอะ เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปแป๊บนึง นี่มันตามแล้ว เราไปดูตรงนี้ ถ่ายตรงน้องหมี น้องหมีจะย้อนแสงนิดนึง น้องหมีอะย้อนแสงอะเขาน่าจะไปจัดมุมนู้นเนาะ มันแบบจะได้สวยๆ นี่ นี่ ขอดูเมนูหน่อยดิ เมนูความอร่อย มัทฉะลาเต้เย็นร้อยห้า เอ๊ะเหรอไป ไปนี่ เข้าก่อน เฮ้ยมีลาเต้อัญชันด้วย อเมริกาโน่น้ำผึ้งอันนี้เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะ ไม่รู้เลย อุ้ยอันนี้น่ากินอะ เรนโบว์มิล เอาไปข้างหน้าแล้วกัน อุ้ยมีน้ำส้มด้วยสาวรสสมูทตี้สตรอเบอรี่สมูทตี้อันนี้จะเป็นจะเป็นโซนสมูทตี้ แล้วก็มีขนมปังข้าวโพด สามสิบห้า บาท มีโทสต์ด้วย ทุกคนอันนี้เป็นมุมที่แต้มนั่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย บรรยากาศด้านในร้าน คือแบบเงียบสงบมากอะ ถึงก็จะเป็นตู้ของกินเนาะ แล้วก็นี่ จะเป็นคาเฟ่แบบนี้ เหมาะกับว่ามานั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ย ใครแบบต้องการความสงบก็มานั่งทำงานได้ อืม เราก็จะเจอเรา นี่อันนี้ของเรา ก็คือ ชาเขียว เอ้ย ไม่ใช่ สตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัน เอ่อ พูดผิด <laughs> จะเป็นสตรอเบอรี่มัทฉะปั่น เออ เนี่ยถูกต้อง อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเมนูของทางร้านนะคะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะว่า เอ่อ เมนูของทางร้านอะจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่จ้าเมนู นี่ก็จะเป็นเมนูของร้านเนาะ ก็จะมีทั้งของคาวของหวานแล้วก็น้ำอะไรพวกนี้เนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเมนูน้ำ หน้าตาเขาแบบน่าทานมากเลย นี่ เมนูน้ำอ่ะคือมีเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยพีชโซดาน่าทานมากเลย แล้วก็นี่ทุกคนเราชอบอันนี้ เรนโบว์มิลค์อ่ะ สีสันน่ากินมากเลย เดี๋ยววันหลังต้องมาลองแล้วแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นของสมูทตี้นะคะ แล้วก็จะเป็น อ่า โทสต์เนาะ ขนมปัง อันนี้ก็จะเป็น อ่า พวกฮันนี่โทสต์อะไรประมาณนี้ ก็จะมีวาฟเฟิลนะคะ นี่ก็ราคาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคอฟเฟอร์ ชอบมากเลย ไอ้คอฟเฟอร์ แล้วก็มีวาฟเฟิล ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นคอฟเฟอร์เหมือนกันนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีไอศครีมนะคะ นี่คร่าวๆนะคะทุกคน แล้วก็นี่นอกจากจะมีของหวานแล้ว ยังมีข้าวด้วยนะคะ ก็จะมีข้าวกระเทียมแกงเขียวหวานพะแนงอะไรพวกนี้เนาะ ก็บวกไข่ไปก็ประมาณ อ่า ไข่ดาวอีกสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมีนี่สปาเกตตี้อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีผักขมอบชีสเนาะ ใครชอบแบบว่า ใครแบบว่านัดเพื่อนนัดอะไรมาคุยงานก็คือมาที่นี่ได้เลยนะ นี่ แล้วก็อันนี้นะคะ สลัดเนาะ สลัดผักสลัดอะไรทูน่าอกไก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่หมดแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะคร่าวๆ ป่ะ อันนี้เราก็จะไปกันแล้ว นี่ให้ดูบรรยากาศในร้านอีกทีนึงนะคะ คือแบบว่าร้านน่านั่งมากเลยทุกคน เนาะ ไปแล้วนะคะกับ ชาเขียว อร่อย ชาเขียวอร่อย ว้าย ทุกคนอันนี้บรรยากาศข้างนอก ฝนตกแล้ว เราต้องรีบกลับ นี่บรรยากาศหน้าหน้าร้านนะคะ ตอนนี้ฝนตก นี่ บรรยากาศ ร้านนะคะทุกคนไปแล้ว ไปแล้วนะคะ